สังเกตไหมครับ หลายๆ ครั้งเราทุกข์ฟรี นะครับ แล้วก็ทำให้เราเศร้าหมอง นะครับ เป้าหมายต่างๆ หรือว่าการใช้ชีวิตก็ผิดเพี้ยนไป สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ วันนี้นะครับเราจะแบ่งปันกันในหัวข้ออย่าทุกข์ฟรี นะครับ ประเด็นที่1ครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ทำไมอย่าทุกข์ฟรี ผมยกตัวอย่างเรื่องที่หนักที่สุดในชีวิตอย่างเช่นการที่เราเจ็บป่วยหนัก หรือโรคภัยไข้เจ็บรุนแรง นะครับ ระหว่างที่รักษาอยู่เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะ ว่าหายหรือไม่หาย แต่ถ้าใจเราคิด ติดลบ คิดวิตกกังวลในอนาคตไปก่อน ว่าเราต้องเป็นหนักแน่เราจะไม่ได้อยู่เนี่ย เอาแล้วถ้าสุดท้ายมันหายแล้วครับ ข้อที่1ถ้า มันหายขึ้นมาเนี่ย ตลอดเวลา1เดือน1ปี3ปีที่เรารักษาอยู่เราไม่ทุกข์ฟรีหรอครับ ใช่ไหมก็ในที่สุดมันหาย เพราะฉะนั้น เราอย่าไปทุกข์ฟรีระหว่างทางเราจะต้องรักษาตัวดูแลตัวเองยังไง นะครับ มีแพทย์ผสมผสานยังไงที่เราจะใช้ในการดูแลตัวเอง การนอนหลับพักผ่อน การทำตามแพทย์สั่ง เราทำให้เต็มที่ออกกำลังกายพอเหมาะพอสมตามที่คุณหมอ บอกนะครับ คราวนี้ข้อที่2ให้หนักไปกว่านั้นอีกครับ สมมุติว่าเรารู้ว่าเราจะต้องเสียชีวิตแน่ คำถามตัวเป้งๆคือจากวันนี้ถึงวันที่เราเสียชีวิต เราต้องทุกข์ไปตลอดหรอครับ ก็ในเมื่อถ้ามันไม่ได้อยู่จริงๆเนี่ย ทุกๆวันที่เหลือ ทุกๆชั่วโมง ทุกๆนาทีที่เหลือ เราใช้มันอย่างมีความสุขดีไหมครับ นะครับ เราอาจจะโทรไปขออโหสิกรรมกับ เพื่อนญาติพี่น้องคนสนิทที่เราเคยล่วงเกินมา เราขวนขวายในทานนะครับ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราอาจจะเคยไปทำร้ายเขา ทั้งที่ระลึกได้ระลึกไม่ได้ ทั้งในปัจจุบันย้อนไปในอดีต นะครับ แล้วก็รักษาศีลนะครับ เราไม่ทำร้ายชีวิตผู้อื่น มันก็เป็นเหมือนเป็นการต่อชีวิตผู้อื่น ต่อชีวิตผู้อื่นก็เหมือนกับต่อชีวิตเรา นะครับ เราไม่ลักทรัพย์ เราไม่ขโมยของคนอื่น มันก็ไม่มีเหตุให้คนอื่นมาขโมยของเรา นะครับ เราไม่ประพฤติผิดในกาม เราไม่ไปแย่ง ลูกเมียชาวบ้าน หรือว่าของรักของหวง คู่รักของคนอื่นเข้ามาเป็นของเรา มันก็ ลดโอกาสที่คนอื่นเขาจะมาแย่งเรา นะครับ ถัดไปนะครับ เราก็ ไม่พูดจาโกหกบิดเบือนข้อมูล ไม่ยุยงส่อเสียดให้เขาทะเลาะกัน ไม่เพ้อเจ้อ นะครับ และไม่พูดจาหยาบคายทำร้ายใคร มันก็เป็นเหตุส่วนหนึ่ง ให้ลดความเสี่ยงลดโอกาสที่คนอื่นจะมาทำร้ายเรา นะครับ และข้อสุดท้ายเราไม่ใช้สารเสพติดทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สารเสพติดที่ผิดกฎหมายนะครับ หรือที่ถูกกฎหมายแต่มันก็ทำให้เราติดลุ่มหลงมัวเมาไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ ถอยลงไปจนถึง กาแฟ หรือนิโคตินต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นพอเรามีทานแล้วเรามีศีลแล้วเรามีภาวนา นะครับ ภาวนาทั้งการทำสมาธิรูปแบบต่างๆ มีสอนเยอะแยะมากมาย ไปจนถึงขั้นพิจารณาด้วยปัญญา เห็นสิ่งต่างไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับ มันไม่คงทนอยู่ในสภาพเดิม และมันไม่มีตนให้เรายึดติดถือมั่น นั่นก็ทำให้เราจิตใจผ่องใสสบาย ใช้เวลาที่เหลืออย่างมีคุณค่า และไม่แน่หรอกครับ คนคำนวณไม่สู้ฟ้าลิขิตผู้ชมผู้ฟังที่รัก คนดีนะฟ้าก็ไม่ปล่อยให้ตายง่ายๆหรอกครับ เขาจะส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปรรูปมาในรูปของแพทย์พยาบาลกัลยาณมิตรต่างๆมาคอยช่วยเหลือคุณ ร่วมกับบารมีที่คุณมีมาทั้งปัจจุบันและอดีตทานศีลภาวนา ก็จะทำให้ก้าวล่วงพ้นไปได้ มีชีวิตมีความสุขสงบร่มเย็นอยู่กับปัจจุบันขณะครับ